เอากาสวัสดีนะครับผมเพื่อนเพื่อนเพื่อนน้องไส้น้องน้องบัสสุโกสุขคนนะครับเพื่อนเนาะสำหรับในคลิปนี้นะครับเพื่อนๆนะมาแรงคำๆนะครับเนาะนะครับผมก่อนเฮาสิไปลุ้นหวยเล่านะครับเนาะเฮากะสิมาเบิ่งเลขตัวนี้ก่อนนะครับเพื่อนๆเนาะนะครับผมเป็นเลขมาครบสองตัวบนสูตรระยะยาวนะครับเนาะยาวมากๆเลยนะครับเนาะยาวข้ามปีนะครับเนาะรวมทั้งหมดยี่สิบแปดงวดนะครับนะครับยี่สิบแปดงวดงวดต่อไปเป็นงวดที่ยี่สิบเก้านะครับเนาะวันที่หนึ่งเมษายนเป็นงวดที่ยี่สิบเก้าเดินยาวต่อเนื่องเลยนะครับ แต่ว่าไอเลขอาจสิหลายจากหน่อยแต่ว่ากับไม่มีปัญหานะครับเนาะเฮาจับตัวเด่นได้นะครับเนาะสำหรับเลขสูตรนี้นะครับถ้าเข้าทางของเรานะครับเนาะก็มีโอกาสที่จะฟันสามตัวตรงได้เลยนะครับเนาะนะครับผมพอหลักร้อยของเรารออยู่นะครับหลักร้อยของเรารออยู่นะครับเนาะนะครับผมสำหรับหลักร้อยของเราสูตรคู่คี่แล้วก็จะเป็นตัวเด่นในสูตรหลักนะครับนี่นะครับเนาะนะครับเดี๋ยวเราจะจับสองตัวบนก้อนนะครับเพื่อนๆเนาะเพราะว่าเฮาพยายามสิจับสามตัวบนนั่นเองนะครับเนาะนะครับผมเอาเพื่อนๆนะครับเนาะเฮาสิเบิ่งไปพร้อมกันเลยนะครับผมสำหรับในสูตรนี้เป็นเลขเจ็ดตัวนะครับเนาะมาครบสองตัวบนเอาสองตัวเท่านั้นนะครับเนาะนะครับหลักร้อยของเฮามีอยู่นะครับ ตัวนี้นะครับถ้าจับตัวเด่นได้ก็โอเคเลยนะครับ ในการประมวลผลนะครับเฮา mark ตำแหน่งไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ mark ตำแหน่งไว้เป็นที่เรียบร้อยนะครับเนาะนะครับเดี๋ยวเฮาสิให้เบิ่งเส้นทางการเดินของตัวเลขจักหน่อยสักก่อนนะครับเนาะไปงวดล่าสุดเฮาก็จังค่อยเบิ่งวิธีการนะครับเนาะนะครับผมในงวดนี้นะครับเนาะนะครับศูนย์ หนึ่ง สองนะครับศูนย์ หนึ่ง สอง ห้า หก เจ็ดนะครับเนาะเพราะว่ามันสิบวกหนึ่งบวกหนึ่งบวกหนึ่งบวกสองบวกหนึ่งบวกหนึ่งนะครับเนาะนะครับตัวนี้ก็ตัวที่ตัวที่ห้านี่ครับเนาะ ตัวที่ห้านี้ก็จะบวกสองนะครับเนาะบวกหนึ่งบวกหนึ่งบวกหนึ่งบวกสองบวกหนึ่งบวกหนึ่งนะครับแล้วก็ในงวดนี้ศูนย์ หนึ่ง สอง ห้า ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม ห้า หก เจ็ดเลขออกหนึ่ง เจ็ดนะครับไปที่คู่หนึ่ง เจ็ดนะครับหนึ่ง เจ็ดนะครับเนาะ หนึ่ง เจ็ดนะครับ ไปที่คู่หนึ่ง เจ็ดนี่เลยนะครับเนาะนะครับงวดต่อมานะครับ หก ห้า สองก็ไปที่คู่ห้า สองเลยนะครับห้า แล้วก็สอง นะครับในสูตรนี้นะครับเนาะถ้าเขาจับคู่กันนะครับเนาะจับคู่กันได้บ่ว่าซั่นได้นะครับแต่ว่ามันหลายสี่สิบสองคู่นะครับเนาะเดี๋ยวเขาสิจับให้มันหน่อยลงนะครับเนาะแต่ว่าความชัวร์นี่นะครับเนาะถ้าความชัวร์เนี่ยหลายบ่ยันนะครับหลายบ่ยันเนาะนะครับ นะครับงวดต่อมานะครับแปด เจ็ด สามนะครับก็ไปที่คู่เจ็ด สามครับเจ็ด สาม นะครับ ตั้งแต่ต้นปีหกหกเลยนะครับเนาะงวดต่อมานะครับออกเก้าศูนย์เจ็ดนะครับไปที่คู่ศูนย์ เจ็ดนะครับศูนย์ เจ็ดนะครับ นะครับศูนย์ เจ็ดตัวนี้นะครับงวดต่อมานะครับเก้าศูนย์หกก็ไปที่คู่ศูนย์หก ศูนย์หกเนาะนะครับ นี่นะครับเนาะนะครับ งวดต่อมานะครับเนาะนะครับ ออกไปที่เก้าศูนย์หนึ่งนะครับก็ไปที่คู่หนึ่งศูนย์หนึ่งเก้าเนาะก็ไปที่คู่หนึ่งเก้าเนาะหนึ่งเก้า นี่นะครับเนาะ ถ้าเราจับคู่กันนี่ นะครับมันก็จะต่ำตึงเลยนะครับเนาะนะครับ งวดต่อมาเก้าศูนย์สาม เก้าศูนย์สามนะครับศูนย์สามนะครับศูนย์ แล้วก็สาม นะครับ นี่นะครับเนาะนะครับ นี่ครับงวดต่อมานะครับเนาะสองเจ็ดสองก็ไปที่คู่เจ็ดสองครับเจ็ดสองนะครับ นะครับเนาะ เจ็ดสองนะครับแล้วก็งวดต่อมานะครับแปดเจ็ดสองก็ไปที่คู่ เจ็ดสองนะครับเหมือนเดิมนะครับเนาะคู่ตัวเดิมนะครับเจ็ดสอง นะครับ นี่ครับเนาะงวดต่อมาหกศูนย์ห้าก็ไปที่คู่ศูนย์ห้าเลยครับศูนย์ ห้า นะครับ ไปที่คู่นี้เลยนะครับศูนย์ห้าเนาะงวดต่อมานะครับ ออกไปที่ห้าสามศูนย์ก็ไปที่คู่สามศูนย์สาม และศูนย์นะครับเนาะ สามศูนย์นะครับแล้วงวดต่อมานะครับสี่ห้าสามก็ไปที่คู่ห้าสามห้า สามนะครับ คู่ห้าสามนี้เลยนะครับเนาะแล้วงวดต่อมานะครับ เจ็ดแปดสองก็ไปที่คู่แปดสองแปดสองนะครับแปดสอง นะครับ งวดต่อมานะครับเนาะ สี่เจ็ดแปดก็ไปที่คู่เจ็ดแปดเจ็ดแปดนะครับเนาะนะครับ สี่สิบสองคู่นะครับเนาะแปดหนึ่งสองนะครับไปที่คู่หนึ่งสองหนึ่ง สอง นะครับ นี่เลยนะครับเนาะงวดต่อมานะครับเนาะสองศูนย์สองก็ไปที่คู่ศูนย์สองนะครับศูนย์สองนะครับ นะครับเนาะงวดต่อมาสี่สี่หกนะครับก็ไปที่คู่สี่หกนะครับสี่ และหกนะครับเนาะ นี่นะครับสี่หกนะครับ งวดต่อมานะครับเก้าห้าหนึ่งนะครับก็ไปที่คู่ห้าหนึ่งเนาะนะครับห้า และหนึ่ง นะครับ มาแบบนี้เลยนะครับงวดต่อมานะครับเก้าเก้าศูนย์ก็ไปที่คู่เก้าศูนย์เก้า ศูนย์นะครับ นี่ครับน้องงวดต่อมานะครับเนาะนะครับศูนย์เก้าเจ็ดก็ไปที่คู่เก้าเจ็ดนะครับ เก้า เจ็ดนะครับ คู่นี้เลยนะครับเนาะงวดต่อมานะครับ เจ็ดห้าเจ็ดนะครับก็ไปที่คู่ห้าเจ็ดนะครับห้า และเจ็ดนะครับเนาะนะครับ มาแบบนี้เลยนะครับในสูตรนี้เดินดีมากๆเลยแล้วก็มาคู่นี้ก็อาจสีเสียหลักจักหน่อยนะครับเพราะว่าออกคู่เบิ้ลนะครับห้าสี่สี่ ไปที่คู่สี่สี่นะครับคู่เบิ้ลนะครับ คู่เบิ้ลนะครับเนาะแล้วก็งวดต่อมานะครับ ออกไปที่เก้าเจ็ดเก้าก็ไปที่คู่เจ็ดเก้านะเจ็ด แล้วก็เก้านะครับ แบบนี้เลยนะครับเนาะนะครับ นะครับมาถึงตอนนี้ยี่สิบสามงวดนะครับยี่สิบสามงวดนะครับนี่นะครับเนาะเดินดีมากเลยนะครับเลขเจ็ดโตนะครับเนาะ มาครบสองตัวบนระยะยาวยืดเลยนะยืดยาวนะครับระยะยืดยาวนะครับเนาะ นี่ครับเนาะเจ็ดตัวนะครับขอตะวามันเข่านะครับเนาะไม่กลัวนะครับนี่นะครับเนาะแล้วก็งวดต่อมานะครับ งวดต่อมานะครับ งวดต่อมาก็ เก้าเจ็ดเก้าครับเมื่อกี้นะซ้ำกันเนาะนะครับไปที่คู่เจ็ดเก้าเนาะนะครับเอาก็มาต่อให้เพื่อนๆนะครับเนาะมาต่อตรงนี้เลยหน้าไม้เนาะนะครับงวดต่อมานะครับศูนย์หกสามนะครับศูนย์หกสามก็ไปที่คู่หกสามนะครับหก และสาม นะครับ หกสามนะครับ งวดต่อมานะครับเนาะ สามเก้าห้าก็ไปที่คู่เก้าห้านะครับเก้า และห้า นี่ครับเนาะ แบบนี้เลยนะครับแล้วงวดต่อมานะครับเนาะไปที่หกศูนย์สามก็ไปที่คู่ศูนย์สามนะครับศูนย์และสาม นะครับ แบบนี้เลยนะครับงวดล่าสุดนี่หกสองหกก็ไปที่คู่สองหกนะครับสอง และหก นี่นะครับเนาะสองหก นะครับ สำหรับในงวดนี้นะครับเนาะในงวดนี้นะครับการประมวลผลของเฮานะครับเดี๋ยวเฮาสิประมวลผลไปพร้อมกับเพื่อนๆนะครับเนาะสำหรับในงวดนี้นะครับเนาะตำแหน่งเฮามาร์กไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ในการประมวลผลนะครับเฮาจะใช้หลักแสนนะครับจะใช้หลักแสนนะครับ ในการประมวลผลเนาะตำแหน่งที่หนึ่งหลักแสนนะครับ หลักแสนนะครับ หลักแสนคือเลขเก้านะครับวางเลขเก้าเนาะเลขเก้านะครับหลักหมื่นหลักหมื่นก็คือเลขเก้าอีกนะครับเก้าเนาะเก้าอีกนะครับเนาะแล้วก็ต่อไปก็หลักพันสองครั้งหลักพันก็คือเลขเจ็ดนะครับเนาะสองเถี่ยก็จะเป็นสี่นะครับ สี่เนาะต่อไปหลักสิบบนสองครั้ง สิบบนก็เลขสองสองเถี่ยเป็นสี่สี่นะครับเนาะ หลักหน่วยบนก็คือเลขหกนะครับเลขหกเนาะเลขหก นะครับต่อไปนะครับหลักหน่วยล่างสองครั้งก็คือเลขแปดสองเทียเป็นหกได้หกนะครับได้หกนะครับต่อไปหลักร้อยครั้งที่หนึ่งคือเลขห้านะครับเลขห้านะครับเนาะเลขห้าวางเลขห้านะครับ นะครับเนาะต่อไปคือหลักร้อยครั้งที่สองหลักร้อยครั้งที่สองคือเลขห้าอีกนะครับเลขห้าอีกนะครับเลขห้านะครับห้านะครับต่อไปหลักสิบครั้งที่สองสี่ครั้งหลักสิบครั้งที่สองก็คือเลขศูนย์สี่เทียก็ได้ศูนย์ได้ศูนย์นะครับได้ศูนย์นะครับเนาะแล้วก็ต่อไปหลักสิบครั้งที่สามคือเลขเก้านะครับเลขเก้าตัวนี้เนาะเลขเก้า ต่อไปนะครับหลักหน่วยครั้งที่สี่สองครั้งก็คือเลขเก้าอีกนะครับสองเทียเป็นแปดได้แปด นะครับผมไม่มีค่าคงที่ใดๆบวกกันไปเลยนะครับเนาะบวกกันไปเลยนะครับสำหรับในสูตรนี้บวกกันเก้าบวกเก้าเป็นแปด แปดบวกสี่เป็นสอง สองบวกสี่เป็นหก หกบวกหกเป็นสอง สองบวกหกเป็นแปด แปดบวกห้าเป็นสาม สามบวกห้าก็เป็นแปด แปดบวกศูนย์เป็นแปด แปดบวกเก้าเป็นเจ็ด เจ็ดบวกแปดก็เป็นห้านะครับได้ห้านะครับ ได้ห้านะครับเนาะได้ห้านะครับ ได้ห้า นะครับ ตัวนี้เรียงแต้มไปสี่ตัวนะครับห้าแล้วก็หก แล้วก็เจ็ดแล้วก็แปด นะครับ ตัวที่ห้านี่บวกสองนะครับแปดบวกสองก็จะได้ศูนย์แล้วก็บวกหนึ่ง ได้หนึ่งบวกหนึ่งได้สองนะครับบวกหนึ่งบวกหนึ่งนะครับเนาะก็จะได้ ห้าบวกหนึ่งเป็นหกบวกหนึ่งเป็นเจ็ดบวกหนึ่งเป็นแปด บวกสองเป็นศูนย์บวกหนึ่งเป็นหนึ่งบวกหนึ่งเป็นสองนะครับบวกสองบวกหนึ่งบวกหนึ่งนะครับ ในงวดนี้ก็จะได้ห้าหกเจ็ดแปดศูนย์หนึ่งสอง นะครับ ห้าหกเจ็ดแปดศูนย์หนึ่งสองนะครับเพื่อนๆเนาะสำหรับนี่ตัวนี้ แล้วบานที่นี่ตัวที่เขาจับเรียนให้เพื่อนๆไปมันก็เข้าสเต็ปเลยนะครับเนาะแต่นะครับเนาะเพื่อนๆเนาะเลขนะครับเนาะถ้ามันน้อยตัวมีโอกาสที่มันสิรุดนะครับแต่ว่าอย่างไรก็ดีเลขเด่นของเรานี่นะห้าหกเจ็ดแปดศูนย์หนึ่งสอง นี่ครับตัวที่เขาจับเพื่อนๆนะครับนี่นะครับเนาะนะครับ สองคู่ชุดนี้นะครับมาครบสองตัวบนห้า หก เจ็ด แปด ศูนย์หนึ่งสอง นี่นะครับ นี่นะครับเนาะ นะครับมันก็จะมีหก มีศูนย์ มีหนึ่งนะครับ มีหกมีศูนย์มีหนึ่งมีเจ็ด นี่ครับ นี่นะครับเนาะมันจะมาเป็นแบบนี้มีแปดหกเจ็ดแปดของเขานี่นะครับตัวที่เป็นล้านเปอร์เซ็นต์นี่นะครับเนาะล้านเปอร์เซ็นต์ตัวนี้นะครับ นี่นะครับก็คือหกเจ็ดแปดนี่มีหกเจ็ดแปดอยู่นะครับนี่นะครับมีหกมีเจ็ดมีแปดนะครับ หกเจ็ดแปดมีครบเลย นะครับเร็วนะครับเนาะเพื่อนๆเนาะเดี๋ยวนะครับสำหรับในคลิปต่อไปนะครับเนาะเดี๋ยวแอดสิมาจับตัวนี้นะครับเนาะตัวนี้มีคู่มีเลขเด่นอยู่ครบหมดเลยนะครับมีเลขเด่นอยู่ในนี่หมดเลยแอดแลดเลยนะครับเนาะเดี๋ยวนะครับเพื่อนๆมาเบิ่งเลขตัวนี้นะครับเนาะเดี๋ยวแอดสิลงให้เป็นคลิปต่อไปเด้อนะครับเป็นคลิปต่อไปเดี๋ยวไอเซเบิ่งตัวอย่างก่อนนะครับให้ดูตัวอย่างก่อนนะครับสำหรับเลขตัวนี้เนาะนะครับพอบานพอท่านในประมวลผลนะครับนี่นะครับเนาะ นี่นะครับ เด่นบนวิ่งบนสามตัวสองสูตรชนแล้วมา ชนแล้วมานะครับเนาะนี่ครับเนาะ นี่นะครับเดี๋ยวให้มาเบิ่งชนเจ็ด เลขเจ็ดมาหน่วยชนสองเลขสองมาหน่วยชนสามเลขสามมาหน่วยชนเจ็ดเลขเจ็ดมาหน่วยชนตัวนี้ไม่ชนมาคู่กันศูนย์หก ตัวนี้คือกันนะครับเนาะชนเก้ามาเก้าชนสามมาสามชนเจ็ดมาเจ็ด นะครับนี่ครับเนาะ ชนเจ็ดมาเจ็ดอีกนะครับเนาะอันนี้ชนห้ามาห้านะครับตัวนี้ชนศูนย์มาศูนย์ ตัวนี้ชนห้ามาห้านะครับตัวนี้ชนแปดมาแปด ตัวนี้ชนแปดอีกมาแปดนะครับเนาะแล้วก็ชนสองมาสอง ชนสองมาสอง ชนหกมาหก นะครับตัวนี้นะครับบ่ชนนะครับมาห้าหนึ่งนะครับไม่ชนออกห้าหนึ่งนะครับเนาะ งวดต่อมาก็ชนศูนย์มาศูนย์นะครับชนเจ็ดมาเจ็ด ตัวนี้นะครับชนหกไม่มานะครับชนหกไม่มามาห้าเจ็ดนะครับห้าเจ็ดเนาะนะครับมีเป็นบางงวดน้อยที่สุดนะครับชนสี่มาสี่นะครับชนเจ็ดนะครับชนแปดไม่มามาเจ็ดเก้านะครับเจ็ดเก้านะครับเนาะนะครับงวดนี้กับนะครับ ชนนะครับไม่ชนนะครับ นะครับไม่ชนนะครับแต่ว่ามา หลักหน่วยกับหลักร้อยนะครับเนาะเดี๋ยวนะครับมันก็มีเป็นบางงวดที่มันเป็นแบบนี้แล้วงวดละงวดต่อมาเนี่ยก็ได้มีชนห้าชนห้านะครับเนาะชนห้ามาห้านะครับนี่นะครับเนาะสำหรับในสูตรนี้ แล้วก็ตัวนี้นะครับไม่ชนนะครับไม่ชน นะครับไม่ชนออก ศูนย์หกแต่ว่าหลักร้อยกับหลักสิบหลักร้อยกับสิบนะครับงวดที่ผ่านมานี่นะครับล่าสุดนี้นะครับหก สอง สอง หก สอง หกนะครับไม่ชนชนตัวชนก็คือหนึ่งไม่มามาสอง หกนะครับก็จะมาที่สอง และหก นะครับ ตัวนี้เป็นตัวอย่างนะครับเนาะนะครับเดี๋ยวในคลิปต่อไปนะครับเนาะเราจะมาเบิ่งนะครับว่ามันจะชนอยู่ในนี้ไหมนะครับมันจะชนเลขมาครบสอง ตัวบนของเราหรือไม่นะครับเนาะเอานะครับผมในตัวนี้มาดีนะครับมาดีมาดีนะครับเนาะนี่นะครับสี่สิบสองคู่เด้อนะครับนะครับผู้ใดใจก็จัดไปนะครับเนาะนะครับเนาะเดี๋ยวการรอให้แอดจับตัวเด่นนะครับฟันธงแล้วก็จับสามตัวเนาะนะครับอ๋อสำหรับคลิปนี้แอดจะไว้เพียงสำเนียงล่างเพื่อนไปเลยนะครับเนาะนะครับสำหรับเลขมาครบสามตัวบนตัวนี้ได้หก เจ็ด แปด ศูนย์ หนึ่ง สองนะครับเพื่อนๆเนาะเอานะครับผมกับจิรานเพื่อนไปเลยสวัสดีครับ